สาม การสื่อสารอิสระและเทคนิคต่างๆจุดประสงค์หลักโครงสร้างของการเขียนแอปโปรแกรมเพื่อให้เกิดระบบการสื่อสารแบบใหม่ที่สามารถใช้งานได้ในสามโหมด หนึ่ง ทั้งในโหมดออฟไลน์ ใช้การสื่อสารแบบเครือข่ายตาข่าย คือไม่มีสัญญาณเน็ต สอง และในโหมดออนไลน์มีสัญญาณเน็ตปกติ สาม และในโหมดพิเศษ คือถูกควบคุมหรือตัดสัญญาณระบบก็ยังจะสามารถใช้สื่อสารทั้งแบบออนไลน์ และออฟไลน์ โดยโปรแกรมสามารถแปลงสัญญาณลัดวงจรไปใช้สัญญาณจากอุปกรณ์เครือข่ายตาข่ายอุปกรณ์ตัวอื่นๆที่เชื่อมต่อกันในโหมดสัญญาณลัดกลายเป็นสัญญาณโหมดเครือข่ายตาข่ายที่ไม่สามารถตัดสัญญาณหรือระงับได้ ดังวงจรแบบต่อไปนี้ตัวอย่างตามภาพอุปกรณ์ตัวนี้ถูกตัดสัญญาณแต่สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายตาข่ายกับอุปกรณ์ตัวอื่นได้และยังสามารถใช้สัญญาณเน็ตปกติที่ลัดมาจากอุปกรณ์ตัวอื่นๆบนโหมดเครือข่ายตาข่าย ทำให้ระบบควบคุมปัจจุบันไม่สามารถตัดการเข้าถึงข้อมูลในอุปกรณ์นี้ได้โดยไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีการใช้สัญญาณจากที่ใดเพราะระบบเครือข่ายตาข่ายไม่ใช่ระบบเน็ตปกติแต่เป็นการต่อตรงคุณสมบัติการใช้งาน ของแอปที่สำคัญ เพิ่มเพื่อนได้ไม่จำกัด โพสต์ปักหมุดซ้ำโพสต์ขึ้นไปไม่จำกัด โพสต์ข้อความได้ไม่จำกัดอักษร ภาพวิดีโอซ้ำโพสต์ได้ครั้งเดียวเปลืองพื้นที่ ในหมวดการตั้งค่ามีทุกภาษา มีโปรแกรมแปลภาษาให้พร้อมและการเปลี่ยนภาษาอยู่หน้าแรกที่ชัดเจนมากที่สุด สามารถใช้สัญญาณในโหมดอินเทอร์เน็ต Mobile Network และฟรีอินเทอร์เน็ต Mesh Network โดยเปิดโหมด Ad Hoc คือรับและส่งสัญญาณ Wi-Fi พร้อมกัน ได้ทั้งสองระบบเครือข่ายใหม่ที่กำลังพัฒนาในยุคใหม่สามารถเลือกภาพวิดีโอเดิมในเพจที่ได้โพสต์ไปแล้วให้แสดงซ้ำในการโพสต์ข้อความชุดใหม่ได้โดยไม่ต้องโพสต์ใหม่ แสดงข้อมูลตัวอย่างเช่นวิดีโอภาพในข้อความโพสต์ได้พร้อมกันหลายวิดีโอหลายภาพแบบไม่จำกัดมีเมนูใช้งานครบทุกแบบโดยตรวจสอบจากสื่อดังเช่นอื่นๆอะไรขาดก็นำมาใส่ให้ครบเพื่ออนาคต สามารถนำคุณสมบัติเพิ่มเติมเข้าไปทีหลังได้ ในกรณีที่ปัจจุบันไม่สามารถให้บริการได้ครบเนื่องจากทุนไม่พอในการจัดทำเนื่องจากแอปเป็นแอปเสรีและสามารถรับบริจาคทุนได้ กลุ่มบุคคลที่ต้องการสนับสนุนมีมากทั่วโลก ดังนั้นการไม่พร้อมแต่พยายามทำให้พร้อมจะได้ทุนสนับสนุนเพิ่มขึ้น เมื่อมีทุนแล้วเราสามารถขยายการใช้งานต่างๆพัฒนาแอปให้ดีขึ้นได้ตลอดเวลา โดยอาศัยผู้พัฒนาร่วมแบบร่วมลิขสิทธิ์ไม่จำกัดผู้ร่วมพัฒนาได้ลิขสิทธิ์ร่วมในการแก้ไขในอนาคตและโฆษณาหน้าแรกเสมอ การปิดกั้นการสื่อสารเท่าที่ทราบจะกระทำได้จากอุปกรณ์สองตัวคือ หนึ่ง จากโปรแกรมควบคุมมือถือ สอง จากเครือข่ายมือถือที่อุปกรณ์ใช้งาน ดังนั้นเมื่อเรารูทโปรแกรมใช้โปรแกรมโมอุปกรณ์นั้นจะไม่ถูกควบคุมอีกต่อไป และเมื่อเราใช้เครือข่ายของตัวเองคือ เครือข่ายตาข่าย สื่อของเราแอปก็จะไม่มีใครสามารถปิดกั้นการสื่อสารได้อีกต่อไป แต่เครือข่ายตาข่ายปัจจุบันใช้ได้ในวงแคบระยะทางสั้นๆ แต่ถ้ามีโปรแกรมแอปหรืออุปกรณ์พิเศษแปลงสัญญาณเน็ตจากอุปกรณ์ เครือข่ายตาข่ายเครื่องอื่นๆที่ไม่ถูกปิดกั้นและไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามาจากไหนจำนวนอุปกรณ์มากมายช่วยให้มีการเชื่อมต่อสื่อที่ถูกปิดกั้นการสื่อสาร สามารถใช้สัญญาณเน็ตที่แปลงนั้นได้ สื่อสารได้ต่อไปการปิดกั้นการสื่อสารของคนอื่นๆก็จะไม่สามารถทำได้เลย ในหลักการนี้คือจุดสำคัญที่ต้องพัฒนาในระบบการสื่อสารใหม่แบบใหม่นี้ คุณสมบัติของโปรแกรมและการควบคุมตรวจสอบมีสองแอป สองส่วนคือส่วนที่หนึ่งในโหมด Internet Mobile Network จะมีเซิร์ฟเวอร์คือส่วนที่ถูกควบคุมใช้กับอินเทอร์เน็ตทั่วไป และในส่วนที่ใช้ฟรี Internet Mesh Network โดยเปิดโหมด Ad Hoc ในส่วนนี้ จะไม่มีเซิร์ฟเวอร์และไม่มีการควบคุมการสื่อสารปล่อยเป็นฟรีเน็ตและฟรีข้อมูลเพราะจะใช้การสื่อสารโดยตรงของผู้ใช้ต่อผู้ใช้งานจึงไม่สามารถควบคุมข้อมูลการสื่อสารได้ซึ่งต้องพัฒนาต่อยอดในอนาคต และทำให้ทั้งสองระบบสามารถใช้การสื่อสารได้ ในการเขียนแอปต้องเขียนแอปให้สามารถติดตั้งและใช้งานได้ใน Android หรือ iOS รุ่นที่เก่าที่สุดอื่นๆเท่าที่จะทำได้เพื่อให้มีการใช้งานได้แผ่หลายมากที่สุด คุณสมบัติพื้นฐานโปรแกรมจะเป็นแค่เครื่องมือสื่อกลางการค้นหาข้อมูลเท่านั้นเช่นเดียวกับโปรแกรมที่ใช้ร่วมกับโทรศัพท์พื้นฐานทำให้การสื่อสารเสรีอิสระกลางทำงานได้ไม่มีคนควบคุม ไม่มีการควบคุมใดๆไม่มีแอดมินไม่มีที่เก็บข้อมูลกลางไม่มีเซิร์ฟเวอร์ในการเข้าใช้งานโปรแกรมจะแจ้งรหัส ไอ พี ของอุปกรณ์ที่ร่วมแสดงข้อมูลและทุกคนสามารถตรวจสอบได้ทุกคนสามารถบล็อกบุคคลอื่นๆได้ ดังนั้นในลักษณะการทำงานของโปรแกรมจะทำให้ไม่มีใครสามารถบล็อกหรือปิดกั้นการสื่อสารได้อีกต่อไป เพราะผู้ใช้อุปกรณ์คือผู้สื่อสารและเจ้าของสื่อโดยตรงไม่มีเจ้าของโปรแกรม เช่นเดียวกับ การติดต่อสื่อสารแบบวิทยุสื่อสารที่เรามีสัญญาณของบุคคลอื่นๆและใช้ติดต่อหากันและได้ข้อมูลของเขาที่เอามาโชว์ให้เราดูและเราก็ดาวน์โหลดมาดูมาเก็บไว้ โปรแกรมนี้เพียงช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับคนอื่นๆและค้นหากันได้อย่างอิสระไม่ถูกปิดกั้นเสรีภาพแบบสื่อออนไลน์เผด็จการดังเช่นปัจจุบันที่ทำให้เราหาคนอื่นๆที่ต้องการไม่ได้สื่ออื่นๆล้วนบล็อก ปิดกั้นการสื่อสารปิดกั้นการส่งข้อความซ่อนข้อความปกปิดข้อมูลปิดกั้นการสื่อสารทำให้ติดต่อกันไม่ได้ด้วยสารพัดกลอุบายซ้ำด้วยการขโมยข้อมูลในทางเทคนิคของบุคคลอื่นๆไปใช้เอง การกระทำดังกล่าวเป็นค้าทาสเป็นต้นเหตุที่ทำให้เผด็จการยังคงอยู่และมีอำนาจปกครองโลกในดินแดนต่างๆทั้งกดขี่ทำร้ายเข่นฆ่าประชาชนทั่วไปอย่างอำมหิตมีทั่วโลกแบบปัจจุบัน